สวัสดีครับ คนคุ้มภัยนะครับ ห่างหาย กันไป สองสาม วันนะครับ วันนี้ก็ พามาทำความรู้จักกับ สุดยอดไม้ป่าอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้มีชื่อว่า มรกตดำ หรือ โกเมนป่า โกเมนดำตัวเดียวกันนะครับ มรกตดำ โกเมนป่า โกเมนดำ ตัวเดียวกันนะครับ ลักษณะใบ ก็กลม เหมือนมรกต และ เหมือนกับ โกเมนแต่ว่า รู้สึกว่ายาวรีกว่าโกเมนนิดนึง อันนี้เป็นไม้ป่าขนาดแท้นะครับ ลักษณะ ต้น นี่ครับ อยู่เหมือน กับ โกเมนนะครับ แต่ ก็ปลายแหลม รีรีนิดนึงเหมือน มรกต ก็เลยเรียกว่า ชื่อเดิมที่นครนะครับว่ามรกตดำ แต่ มีอยู่สองชื่อสองที่ ก็ยังไม่รู้ที่มานะครับว่ามาจาก ที่ไหน ระหว่างโกเมนป่ากับ โกเมนดำ นะครับ ลักษณะ ตัวนี้จะย้ำนิดนึงว่า เนื้อข้างในก้านของเขานะครับ จะเหมือนกับสีก้านข้างนอกนะครับผม ซึ่ง ผมก็ได้ทำไว้ให้ดูแล้วนะครับ ว่าเนี่ย สีเขาจะเหมือนกันนะครับกับกับด้านนอกนะครับ สีจะเหมือนกัน ไม่เหมือนกับ ตัวอื่น เนี่ยสมมุติว่าสีเขาแบบนี้แต่เนื้อข้างในเขาจะขาวนะครับ เขาจะใส ตัวนี้ ผิวก้าน กับสีเนื้อข้างในของก้านต้องเหมือนกันนะครับจึงจะเป็นมรกตดำ หรือโกเมนป่านะครับ ถือว่าหายากเอาการนะครับ เพราะว่าไม่ไม่ไม่เห็นค่อยมีใครเก็บมาลงทีนะครับ ตัวนี้ถ้าที่นี่เป็นว่าไม้ที่มีประวัติเหมือนกันนะครับ อยู่ในชุดดำเหมือนกัน นะครับผม นี่คือมรกตดำนะครับ โกเมนป่าก็ได้โกเมนดำก็ได้นะครับ คลิปนี้ก็ อ๋อ หายากนะครับมีอยู่สองต้น นะครับผมที่คนอื่นมีไม่มีผมไม่ทราบนะครับ เนี่ย หายากนะครับผม ก็ฝากเพื่อนๆไม้โบราณด้วยนะครับ สวัสดีครับ